11 นาฬิกาที่วัดแจ้งสว่างบ้านจันวา
ก็ประมาณว่า ซ้อมใหญ่หรือว่า
เชิญครับพี่น้อง
ถ่ายภาพเนาะนะคะก็ไม่ทราบนะคะ
ควานช้างจาก
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเลยก็
สารน้องควานช้างจากองค์การสวน
ว่า
อันนี้เห็นสวยๆอย่างนี้เป็นควานช้างนะคะ
สัตว์ นะครับ
เป็นควานช้างนะคะ
พี่น้องชาวช้าง
อันนี้ก็คือนะคะทีมงานควานช้างยังมาไม่ครบนะคะ
ช้างว่างงานอยู่นะครับ
แม่เพชรก็ใส่นะคะแม่เพชรก็ใส่อยู่นะคะ แต่ถ่ายไม่ได้
อยู่นะครับ รับบัตรคูปองไว้นะครับ
แล้วก็ของนะคะ
อาหารของช้างมาแล้วนะครับ
พี่ปอค่ะสวัสดีหน่อยค่ะ
เดินตรงไปนะครับ กระจายตัวโดยรอบของพระครูประกรรมนะครับลานพระครูประกรรม
เป็น
กระจายตัวอยู่รอบๆลานพระครูประกรรมนะครับ อาหารช้างก็มาลงแล้วนะครับ
ก่อนวันงานหนึ่งวันนะคะเราจะทำพิธีเส้นประกำนะคะเส้นองค์ครูประกำนะคะตรงนู้นนะคะองค์ครูประกำนะคะตรง
ใครพาไปกินก่อนก็ได้ครับ เชือกไหนที่เข้ากลุ่มเข้าพวกไม่ค่อยจะได้ก็ควานจ๋าระมัดระวังนะช่วยกัน
นี่
ประคับประคอง
นะคะ ช้าง226เชือกนะคะทั้งหมดนะคะก็ขอบคุณควานช้างทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรม
เชือกไหนที่เข้ากลุ่มเข้าพวกไม่ได้ ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษ
226 เชือกนะคะขอขอบคุณควานช้างทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะกับ
เชือกไหนที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษก็ นะครับ
ทีมงานนะคะมาร่วมถ่ายภาพเส้นประกำนะคะเพื่อ
ต่อไปครับ กระจายตัวอยู่โดยรอบเลยนะครับผ่านการเช็คชื่อแล้วกระจาย
งานกฐินนะคะวันที่ 13 นะคะ
ตัวอยู่โดยรอบบริเวณ
เดี๋ยววันที่ 13 ก็ติดตามนะคะ ทุกท่านนะคะนี้นะคะ
โดย รอบบริเวณ
ถ่ายวิดีโอค่ะลูก
ภาพช้างเดินมาก็เป็นแถวเป็นแนวมีขนาดยังไม่ได้จัดขบวน
ถ่ายวิดีโอ นี่นะคะ ก็ มาเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ช้างก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆไล่ม้าออกหน่อย
นี่นะคะช้างก็มาเรื่อยๆนะคะพี่แป๊บซี่ก็มานะคะ แป๊บซี่
ประกำนะครับขอเชิญชาวช้าง
สาวสวย
นะครับรวมกันโดยรอบๆบริเวณ
สาวสาวมานี่หน่อยสาวสาวนะคะน้องแก้วน้องแก้ว
ช้าง หลายๆเชือกครับไปรวมบริเวณที่จะเซ่นไหว้พระครูประกำตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีเซ่นไหว้พระครูประกำเซ่นไหว้ประกำนะครับขอเชิญครับ
ฮะ
ขณะนี้กำลังจะเริ่มพิธีเซ่นไหว้ประกำนะครับขอให้พี่น้องชาวช้างของเราได้ นำช้างไปอยู่โดยรอบๆบริเวณรอบๆพระครูประกำนะครับ ขณะนี้กำลังจะประกอบพิธีเซ่นไหว้ประกำนะครับ
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเป็น
ขอให้ท่านได้นำช้างไป
ไป
กระจายอยู่โดยรอบ รวมกันนะครับ ช้างเชือกไหนที่เข้ากลุ่มเข้าพวก
อันนี้ก็มีหญ้าช้างมาแจกนะคะรถพ่วงหนึ่ง โทรศัพท์ย่าอยู่ในรถ โอ้ เสียงช้างนะคะ ปูเกต ปูเกตก็มานะคะพี่หนุ่มก็มา พากันไปถ่ายแบบค่ะ <laughs> โอ้ ได้ตั๋วยัง อันนี้ก็คือนะคะ ควานหญิงของเรานะคะ ควานหญิงนะคะ ว้ายนี่นะคะ เป็นการที่เหรอ นี่นะคะ ก็พี่น้องชาวช้างก็มาร่วมนะคะ ร่วมเส้นประกำ หมอสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศที่เก็บมาฝากนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ ที่ยืนอยู่นะคะ ชุดสวยๆนี่ก็คือควานหญิงของเรานะคะ เดี๋ยวตอนจากนี้ควานหญิงจะไปขี่ช้างนะคะ หลังจากเส้นประกำเสร็จก็รอติดตามชมได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเส้นองค์ครูประกำก่อนนะคะ แม่ค่ะก็ ยูทูบเบอร์เยอะมากนะคะวันนี้ หาช้างตัวเองไม่เจอด้วยค่ะบัดนี้ นะคะตอนนี้ก็ รอพิธีนะคะใกล้จะเริ่มแล้วนะคะจะเส้นองค์ครูประกำนะคะ ตอนนี้ก็แต่งชุดกุ้ยแล้วนะคะ ควานช้างทุกท่านนะคะถอดเสื้อนะคะ ใส่สลวงผ้าขาวม้าโพกหัวนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นการถ่ายภาพนะคะ ที่ออกมาสวยงามนะคะ <laughs> โอ้ นะคะ พี่ไม้นะคะ แล้วก็อะไรนะ ควานเล็กนะคะ แล้วก็โอ้ หลายท่านมากนะคะ เนี่ยค่ะเจ้าของงาน <laughs> นี่ก็ เอาแมสลงหน่อยค่ะ นี่ก็นะคะ
เอางดดูข้างหลัง
นี่ก็คือ ควานหญิงของเรานะคะ ทั้ง15ท่านนะคะ จะมี15ท่านนะคะ ควานหญิงนะคะ ที่จะไป นำทีมโดยน้องที่คล้องผ้าสีชมพูนะคะ นี่ก็ นางงามถอดแมสหน่อยค่ะ
เอาผ้าขาวม้าพานไหมล่ะ อย่างนี้อย่างนี้ เอาให้เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย แอมงอเกิน
โอเคจ้า ว้าย ระวังนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ทำพิธีเส้นประกำแล้วนะคะ ขอให้งานรุ่ล่วงผ่านไปด้วยดีนะคะ องค์ครูกุปามจงปกปักรักษา ควานช้างและช้างทุกเชือกนะคะ แล้วก็ คนที่มาร่วมงานในพิธีต่างๆของเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ ตอนนี้ก็ ปู่มานะคะ ปู่มาก็เริ่มทำพิธีแล้วนะจ๊ะ นะคะ
ขอให้พิธีผ่านไป ราบรื่นนะคะ
ก็ให้งานผ่านไปด้วยดีนะคะ เริ่มแล้วนะคะ
เป็นความเชื่อของชน ชาวกุยผู้เลี้ยงช้างครับคุณผู้ชม
ก็
พิธีกรรมนี้จัดอยู่ที่
พิธีกรรมของชาวกุยนะคะ จะมี งานทุกครั้งก็ต้องมาเซ่นไหว้องค์ครูประกำนะคะ เพื่อขอให้องค์ครูประกำจงปกปักรักษาควานช้างแล้วก็ชาวช้างทุกท่านนะคะ ให้ปลอดภัยและงานลุล่วงไปด้วยดีนะคะ นะคะ คนที่เป่าอันนั้นอยู่ก็คือปู่มานะคะ ปู่มาแล้วก็ปู่ อีกท่านนะคะ แล้วก็
เขาสร้าง การทำพิธีไหว้พระ
ช้างตัวนั้นชิดนิดนึงครับ
ขนาดนั้นเลย อุปกรณ์ไปกับใครคะ ไปไกลมาก
อันนี้ก็รวมตัวควานช้างนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ฉากที่สองนะคะ ฉากแรกก็เป็นที่วงเวียนครูประกำนะคะ วันนี้คุณปู่ทองใบก็มาด้วยนะคะ คุณปู่ทองใบอยู่ อุ้ยด้านหน้า
แล้วก็ใส่กางเกงในมา
ด้านหน้านะคะ
มาชุดเป็นชุดยังไงเป็นเสื้อ
ฮะ
จริง
ไหนได้ก็ลงค่ะ
นะคะก็
เราประนีประนอมกันได้นะ
เรามันนั่งมันก็นิ่ม
ครับ เดี๋ยวลึกแล้ว
สวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะ
มันนั่งนานมันอายุมากเนี่ย
เอาไหนมันบอกว่ามัน20 กว่าปี
มาใช่อายุมัน
เอ้าอ้อนถือไว้
แล้วก็ เราจะรวมพลกันวันที่ 13 อย่าลืมนะคะ 13 นะคะ ความพร้อมทำรับประทานอาหารนะคะรับจากจุดที่อาหารที่ศูนย์คชศึกษาแล้วก็ไปรวมตัวกันที่วัดแจ้งสว่างนะคะเพื่อเตรียมการเดินนะคะในช่วงการเดินจะ ปล่อยในเวลาบ่ายโมงนะคะฉะนั้น ขอพ่อหมอและชาวบ้านนะคะเข้า
นี่ค่ะนี่ก็
เฟรมค่ะ
ปู่ทองใบก็มาร่วมงานด้วยนะ
พ่อหมอมาก่อนค่ะ ควานก่อนนะคะพ่อหมอควานก่อน หมอช้าง หมอสะดำหมอเสลียง หมอช้างค่ะขออภัยค่ะ ชาวบ้านที่แต่งตัวนะคะที่แต่งตัวสาวชาวกุยนะคะ เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ก็
อ๋อขอใช่ค่ะขอหมอก่อนขออภัยค่ะขออภัย ปกนิกาเฮียเข้าไปเลยค่ะชุดได้ ยืนสลับต้นไม้ให้อยู่หลังต้นไม้อย่างนี้ค่ะมันเป็นธรรมชาติค่ะ คือระเกะระกะนิดนึงค่ะไม่ต้องยืนเหมือนตระกูลหยางเท่าไหร่ คนถอยหลังไปอีก2 เมตรค่ะ เชิญค่ะถอยไปอีก2 เมตรค่ะ1 2 3ด่วนเลยนะคะด่วนเลยนะคะค่ะ ไหว้ด้วยนะคะพนมมือค่ะ ช้างยกธงหน่อยค่ะเอาช้างยกธงหน่อยเร็วข้างหลังข้างหลังด้วย ค่ะจากนั้นคนห่างกันนิดหนึ่งขยับออกค่ะ ขยับห่างนิดหนึ่งสัก ช่วงฝ่ามือค่ะโอเคค่ะ ลองไต่เข้าไปแล้วยังคะนี่ ขอทองใบไหวไหมทองใบไหวไหมทองใบไหวไหมเข้าเฟรมได้ไหม เข้าไปเลยค่ะทองใบ เข้าได้ไหมถ้าทองใบเข้าได้เข้าเลยค่ะแล้วรีบถอยทองใบออกค่ะ กราบคุณตาทองใบคะขออนุญาตไปนะ คนใส่ แมสของทองใบเอาแมสออกเด้อ โอเคประมาณหนึ่งค่ะประมาณหนึ่งโอเคตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมเซ ได้ไหม เข้าไปอีกนิดหนึ่งค่ะ
ช้างเล็ก ช้างเล็กมุดทางน้องเลย อัน
ช้างเล็กเดินเข้ามากระจาย ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ยูทูบเบอร์ถอยไปอีกนิดหนึ่งยูทูบเบอร์ถอยไปอีกนิดหนึ่งถอยมาถอยมาค่ะถอยมาถอยมา
ยูทูบเบอร์ถอยหน่อย
คนกำลังถ่ายภาพโอเค
ผมอยู่ นี่ บางโพครับ
แต่
เลือดรักก็หญิงอยู่นะแม่หญิงอยู่นะครับ
มองกล้องนะคะมองกล้องนะคะ
กดถ่ายภาพให้หน่อยดิ ตรงรูปข้างล่างน่ะ
นี่นะ
เออ นี่จะไปลงเป็นอัลบั้มให้แม่ๆเขาดูก่อนนะคะ อ้าวหาพี่ปอไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน
เรียบร้อยยังคะ โอเคค่ะนะคะตอนนี้ขอ เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ชาวช้างฟังนิดหนึ่ง